สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series nine Firearms นะครับ วันนี้เรามีไฟฉายตัวใหม่นะครับจาก Nitecore เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนธันวาคมในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เองนะครับ จากไฟฉาย Tactical ตัวเดิมนะครับ ก็คือรุ่น NPL ยี่สิบห้า ที่เราเคยทำคลิปรีวิวกันไปนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับ มีฟีเจอร์มากมาย โดยเฉพาะมีการเพิ่มเลเซอร์สีเขียวเข้ามาแล้วนะครับ โดยจะใช้ชื่อรุ่นว่า NPL ยี่สิบห้า GL นะครับ อ่า เดี๋ยวผมถอดออกมาจากปืนเรามาดูที่ตัวไฟฉายกันนะครับ โอเค ไฟฉายนะครับ เมื่อกี้ติดกับ Glock สิบเก้า ของผม ขนาดค่อนข้างลงตัวมากเลยนะครับ วัสดุเนื้องานทำออกมาได้ดีมาก เป็นอลูมิเนียมนะครับ จุดเด่นของเขานะครับ ของไฟฉายรุ่นนี้แล้วก็รุ่น NPL ยี่สิบห้า นะครับ คือสามารถถอดแบตเตอรี่ออกมาชาร์จภายนอกได้นะครับ ทำให้ตัวไฟฉายเราก็ติดไว้กับตัวปืน เลเซอร์ที่เราตั้งไว้ก็จะไม่มีการเคลื่อนนะครับ เราก็สามารถนำสายชาร์จมาชาร์จนะครับ จะเสียบจาก power bank ก็ได้ ด้านบนจะมีปุ่มนะครับ เราสามารถกดดูเพื่อแสดงระดับแบตเตอรี่ได้ ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ การติดกับตัวปืนก็ค่อนข้างทำได้อย่างง่ายเลยนะครับ เราขันสกรูให้หลวมนะครับ อาจจะใช้เหรียญบาทหรือใช้ปลอกกระสุนก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ ใส่เข้าไปที่บริเวณคางของปืนนะครับ กดปุ่มเพื่อปรับระดับให้ระยะตรงกับปืนเรา ถ้าเกิดท่านใช้ปืนกระบอกอื่นที่มีระยะระหว่างรางพิคาทินี่นี้ไม่เท่ากัน สามารถปรับตั้งระดับได้อย่างง่าย จากนั้นก็ใช้เหรียญบาทนะครับในการขันล็อกนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ ไฟฉายตัวนี้นะครับก็แน่นอนนะครับ Nitecore เขาเป็นบริษัทที่ทำไฟฉายในการใช้งานมานานมากนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีความสว่างถึง เก้าร้อย ลูเมนนะครับ แล้วก็สามารถเปิดใช้งานได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับ อ่า ที่สำคัญเดิมนะครับ ไฟฉายตัวเดิมเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์เป็นไฟฉายเบสิกนะครับ สามารถใช้งานอย่างเดียว แต่ว่ารุ่นนี้นะครับจะสามารถปรับความสว่างเลือกเป็นแบบ High และเป็นแบบ Low ได้นะครับ โดยที่เรากดแท็บนะครับ กดทีนึงก็จะเปิดนะครับ กดทีนึงก็จะปิด หรือถ้ากดค้างแล้วปล่อยก็จะเป็นการกดติดปล่อยดับนะครับ แต่ถ้าเราแท็บนะครับ อ่า ก็จะเป็นการตั้งความสว่าง อันนี้ก็จะเป็นความสว่างแบบ High นะครับ เรากดปิด เรากดเปิดนะครับ ตัวไฟฉายก็จะจำค่า setting ล่าสุดไว้นะครับ อ่าเราแท็บอีกทีนึง อ่าก็จะเป็นความสว่างแบบ low นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีฟีเจอร์ที่สำคัญก็คือมีเลเซอร์สีเขียวนะครับ สามารถเห็นชัดได้ แม้เวลาแสงน้อยนะครับ แต่แน่นอนกลางวันถ้าเป็นแดดเปรี้ยงๆเนี่ยก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่า กลางวันถ้าเกิดอยู่ในร่มเงาเนี่ยเลเซอร์ก็สามารถมองเห็นได้อย่าง ชัดเจนนะครับ แล้วก็ผมลองดูแล้วนะครับ จากการใช้งานเนี่ยตัวเลเซอร์เนี่ยเขาจะแยกโมดูลแยกกับตัวไฟฉายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งเลเซอร์เนี่ยสามารถ ตั้งแล้วทำให้เลเซอร์เนี่ยค่อนข้างมีความแม่นยำสูงนะครับ แล้วเวลาเราถอดไปชาร์จเราก็ถอดแค่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ไฟฉายเราไม่ต้องถอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเลเซอร์ที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ย ก็จะ ให้ความแม่นยำที่ยังสม่ำเสมออยู่นะครับ ไม่เคลื่อนเวลาเราถอดไฟฉายไปชาร์จนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดเรา สามารถเปิดปิดนะครับเลเซอร์เราเลือกโหมดได้ก็คือไฟฉายอย่างเดียว ไฟฉายพร้อมเลเซอร์ แล้วก็เลเซอร์อย่างเดียวนะครับ ถ้าเรากดสองปุ่มค้างไว้นะครับ อ่าแล้วเราปล่อยครั้งหน้าก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ สองปุ่มค้างไว้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นไฟฉายอย่างเดียวนะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายก็คือ ไฟฉายพร้อมเลเซอร์นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นไฟฉายพร้อมเลเซอร์นะครับ ก็ถือว่า งานดีนะครับ มีคุณภาพมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ จากตัวที่ผ่านมาที่ผมเจอปัญหาว่า ไฟฉายมันจะหน่วงๆนิดนึงนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหานั้นแล้วนะครับ ก็คือกดปุ๊บติดปั๊บ กดปุ๊บติดปั๊บ อ่า อันนี้ทันใจมากนะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ในการปรับความสว่างสูงกับต่ำนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเลเซอร์เขียวเลือกโหมดได้ ถือว่าสะดวกมากๆเลย นอกนั้นฟีเจอร์มาตรฐานนะครับ ก็จะเรื่องของการกันน้ำอะไรพวกนี้หายห่วงนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ หก นะครับ ก็สามารถลงน้ำได้อะไรได้นะครับ แล้วก็ ทนแรง recoil ผมลองเอาไปยิงมาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร เลเซอร์ไม่เคลื่อนนะครับ ให้ความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ ถ้ายังไงผมก็ขอฝากนะครับ Nitecore ตัวใหม่นะครับ NPL25 GL นะครับ ไว้เป็นไฟฉายเลเซอร์นะครับ ทางยุทธวิธีนะครับ ในการติดปืนเพื่อนๆนะครับ